ต้องสั่งสอนเขมรให้เข็ดหลาบ บทวิเคราะห์โดย หมอนิดกิจจาทวีกุลกิจ ต้องสั่งสอนเขมรให้เข็ดหลาบ ผมเขียนบทความหัวข้อ ยำสามรส คนละยำ เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมนูที่สาม ขอให้จับตาดู ถ้าประเทศไทยเรียกทูตประจำประเทศเขมรกลับไทย และให้ทูตเขมรที่อยู่ในประเทศไทยกลับเขมรเมื่อไหร่ จะเป็นสัญญาณแห่งสงครามระหว่างไทยกับเขมร เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงการต่างประเทศเรียกทูตไทยกลับประเทศ และให้ทูตเขมรกลับประเทศเขมร เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขมรเริ่มยิงปืนใส่ทหารไทย เรียกว่าเขมรประกาศทำสงครามกับประเทศไทยแล้ว เขมรยังยิงปืนใหญ่ใส่โรงพยาบาล ซึ่งเป็นกฎข้อห้ามของการทำสงครามทั่วโลก เท่านั้นยังไม่พอ เขมรยังยิงปืนใหญ่เข้าไปที่ปั๊มน้ำมันปตท.แต่กระสุนไปตกที่ร้านสะดวกซื้อเกิดเพลิงไหม้ และมีประชาชนตายสองคน เขมรรบแบบโจรป่าเถื่อน บ้านเรือนประชาชนก็ไม่เว้น เขมรยังตั้งฐานปืนใหญ่ในหมู่บ้านที่มีประชาชนของเขมรที่อยู่ติดกับชายแดน เหมือนเอาชาวบ้านมาเป็นเกาะกันชน อยากให้ทหารไทยทุกเหล่าทัพ สั่งสอนเขมรให้หนัก จัดให้สุด เอาแบบให้ราบ อย่ารบแบบเกรงใจต่างชาติ และให้ล้อมรั้วตามชายแดนที่มีปราสาทสำคัญตั้งอยู่ทุกแห่ง กองทัพเรือควรยึดจังหวัดชายแดนที่อยู่ติดกับประเทศไทย ที่ประเทศฝรั่งเศสเอาไปให้เขมรกลับคืนมาเป็นของไทย ในขณะเดียวกันต้องประกาศยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ อย่างเด็ดขาด ไหนๆก็ทำสงครามแล้ว ควรทำสงครามแบบรัสเซีย บุกไปถึงไหนก็ยึดจังหวัดนั้นมาเป็นของตนเอง ใจจริงอยากให้ทหารไทยถล่มเขมรให้หนักๆ เอาแบบจุกๆไปเลย ประชาชนคนไทยพร้อมเป็นกองหลังสนับสนุนทหารแนวหน้าอย่างแน่นอน อย่าเพิ่งไปเจรจายุติศึกกับเขมร ลุยให้ฝ่ายตรงข้ามเรียบอาวุธ ต้องสั่งสอนเขมรให้เข็ดหลาบ สันดานเขมรนั้นเลี้ยงไม่เชื่อง ถ้าเป็นไปได้ให้ถล่มบ้านฮุนเซนจนพังพินาศไปเลย ถ้าขอของแถมได้อยากให้ทหารไทยถล่มบ่อนทุกบ่อนในเขมรให้พังพินาศไปด้วย ในเมื่อเขมรขอมา ทหารไทยก็ควรจัดหนักจัดเต็มแบบไม่อั้นไม่ต้องยั้งมือ อย่ารบแบบสามวันจบมันไม่คุ้มค่าน้ำมันรถถังและค่าใช้จ่ายอื่นๆ ควรจะรบแบบไม่ต้องให้ทหารเขมรมีเวลาหายใจ ถ้าเขมรโทรมาขอเจรจา ฝ่ายหนึ่งก็ควรคุยไปเจรจาไป แต่ทำเหมือนสายติดขัดโทรศัพท์ติดติดดับดับ ทหารหน่วยรบก็ประเคนอาวุธชนิดที่เรียกได้ว่า ตูมทีเดียวเสียวทั้งประเทศเขมร ต้องกระจายความสูญเสียให้กับเขมรแบบไม่ลำเอียง ให้มันชิบหายไปทั้งประเทศด้วยทั่วกัน ท่านว่าสมควรหรือไม่ด้วยความเคารพ ด้วยหมอนิดกิจจาทวีกุลกิจ และล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮุนเซนลงภาพที่มีสีหน้าอิดโรย ลั่น ชีวิตเพื่อชาติ ความตายเพื่อครอบครัว วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฟซบุ๊ก สมเด็จฮุนเซน of Cambodia ได้มีการโพสต์ภาพสมเด็จฮุนเซน พร้อมกับระบุว่า ในสถานการณ์เช่นนี้ ประเทศชาติและประชาชนกำลังทุกข์ยาก เราไม่มีสิทธิ์เจ็บป่วย และไม่มีสิทธิ์พักผ่อน เราไม่มีนิสัยทอดทิ้งผู้คนเมื่อพวกเขาตกอยู่ในความยากลำบาก ตลอดชีวิตของฉัน ฉันก็ไม่ได้แตกต่างจากนักสู้คนอื่นๆ ชีวิตเพื่อชาติ ความตายเพื่อครอบครัว ทั้งนี้เมื่อสังเกตที่โต๊ะดีๆจะพบว่า ระหว่างการบัญชาการการรบนั้น สมเด็จฮุนเซนมีแก้วกาแฟยี่ห้อดังวางไว้ที่โต๊ะด้วย แถมมีสีหน้าที่ค่อนข้างอิดโรย และเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา รอยเตอร์ได้รายงานว่า โดนัลด์ ทรัมป์ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ได้โพสต์ผ่านทวิตโซเชียล โดยระบุว่า ได้พูดคุยกับฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา และภูมิธรรมเวชยชัย รักษาการนายกรัฐมนตรีไทย โดยเรียกร้องขอให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิง และยุติสงครามโดยทันที ซึ่งในขณะนี้ทั้งสองประเทศกำลังเจรจาทางด้านการค้ากับสหรัฐ หากทั้งสองฝ่ายยังไม่หยุดการสู้รบ ทางสหรัฐไม่ต้องการทำข้อตกลงด้วย โดยโพสต์ของโดนัลด์ทรัมป์เผยว่า ได้โทรศัพท์หานายกรัฐมนตรีกัมพูชา เพื่อขอให้หยุดยิงและยุติสงครามที่สถานการณ์กำลังรุนแรงจนถึงขณะนี้ ก่อนที่จะโทรศัพท์หารักษาการนายกของไทยเช่นเดียวกัน โดยต้องการให้มีการหยุดยิงทันที และต้องการสันติภาพ โดยทรัมป์ได้กล่าวว่า ผมกำลังพยายามทำให้สถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้ง่ายขึ้น จากนั้นทรัมป์ก็ได้โพสต์เพิ่มเติมกล่าวว่าได้นำบทสนทนาจากฝ่ายไทยแจ้งกลับไปยังกัมพูชาโดยทั้งสองฝ่ายต่างแสดงความต้องการที่จะหยุดยิงและต้องการกลับเข้าสู่โต๊ะเจรจาการค้ากับสหรัฐอีกครั้งพวกเขาตกลงที่จะพบกันและหาข้อตกลงหยุดยิงเพื่อให้เกิดความสันติภาพโดยเร็ว อย่างไรก็ตามทรัมป์ก็ได้ระบุว่าตราบใดที่การสู้รบยังไม่ยุติคิดว่ายังไม่เหมาะสมที่จะทำข้อตกลงด้วยนับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เจรจากับทั้งสองประเทศพวกเขามีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอันยาวนานหวังว่าพวกเขาจะอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติไปอีกหลายปีข้างหน้าเมื่อทุกอย่างยุติลงและสันติภาพกลับคืนมาผมตั้งตารอที่จะสรุปข้อตกลงทางการค้าของเรากับทั้งสองประเทศทรัมป์กล่าว ต่อมาทางด้านอันโนติโอ กูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ได้ออกมาแถลงการแสดงความเป็นกังวลอย่างยิ่งต่อสถานการณ์การปะทะรุนแรงบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเป็นต้นมาและยังดำเนินมาจนถึงขณะนี้พร้อมกับเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงโดยทันทีและแก้ปัญหาด้วยกันด้วยการเจรจาพูดคุยโดยเลขาธิการสหประชาชาติประณามการสูญเสียชีวิตการบาดเจ็บของพลเรือนความเสียหายต่อบ้านเรือนและโครงสร้างพื้นฐานของทั้งสองฝ่ายอย่างน่าเศร้าและไม่จำเป็น ขอเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายตกลงหยุดยิงโดยทันทีและหารือประเด็นต่างๆผ่านการเจรจาเพื่อหาทางออกที่ยั่งยืนและนำไปสู่การแก้ไขข้อพิพาทโดยสันติ และสำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะและขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบหากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ